สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel หมีตกกุ้งครับผม ในวันนี้นะครับเราก็มากับรายการหมีลงพื้นที่อีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับก็หมีลงพื้นที่วันนี้นะครับก็จะมาอยู่กันที่บ่อ ม.มดนะครับผมซึ่งอยู่ที่บางแสนจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นบ่อหนึ่งนะครับที่บรรยากาศในการตกนะครับถือว่าโอเคเลยครับอันนี้ผมมาครั้งแรกเลยนะครับไม่เคยมาก่อนเลยนะครับก็มาทดลองกันในครั้งแรกครั้งนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของบ่อกันดีกว่านะครับ สภาพบ่อโดยรวมนะครับถือว่าบ่อนี้นะครับเป็นบ่อขนาดกลางนะครับซึ่งมันไม่เล็กและมันไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแต่ข้อดีของบ่อนี้ก็คือว่าหลังคามันโปร่งครับผมซึ่งผมนะครับเป็นคนที่มีคัน 1.8 ส่วนใหญ่นะครับจะมีแต่คัน 1.8 นะครับก็จะสามารถเล่นได้ครับคัน 1.8 นะครับสบายๆเลยครับ ปลายคันเบ็ดไม่มีทางนะครับที่จะไปกระแทกหลังคาได้ครับทุ่นสวยๆของน้าๆนะครับจะไม่มีการแตกหักหรือบุบสลายนะครับกับหลังคาแน่นอนนะครับผมคือผมใช้เป็นทุ่นป๊อกกี้นะครับแล้วตัวเบ็ดใช้เป็นตัวเบ็ดเซเว่นนะครับ ซึ่งอาการทุ่นป๊อกกี้นะครับเดี๋ยวดูดีๆนะครับเห็นไหมครับปึ๊ก เจอกุ้งแล้วครับอาการนี้ครับคือเราเห็นจังหวะแรกอย่างนี้ใช่ไหมครับว่ากุ้งมันเริ่มดึงแล้วแสดงว่ามันเห็นเหยื่อแล้วแล้วก็หยิบเหยื่อกำลังกินอยู่นะครับคือผมมาปล่อยให้กุ้งมันกินจนกลืนเลยครับภาษานักตกกุ้งก็คือออก ผมก็คือผมจะพยายามนะครับถ่ายนะครับให้เพื่อนๆได้ดูอาการชัดๆนะครับก็รอมันไปเรื่อยๆนะครับ คือช็อตนี้จริงๆมันควรจะชั่งไปได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถวัดได้เลยครับผมถ้ามันกินเต็มปากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับผมก็จะทำการชั่งนะครับปึ๊บ เหมือนมันรู้ตัวนะครับมันก็เดินหนีนะครับ ผมก็ชั่งตึงแล้วครับวัดเลยครับผม คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่ากุ้งนะครับมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะหวงเหยื่อนะครับแล้วพอเราแย่งเหยื่อหรือว่าเหยื่อมีอาการกระดุกกระดิกนะครับมันก็จะรีบกินเข้าไปนะครับนี่ครับอันนี้มันเข้าเต็มปากเลยนะครับผมเลยโยนกุ้งขึ้นมาจากบ่อได้ครับมันก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับถ้าใครมีคันที่ค่อนข้างเหนียวนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับย้ำนะครับว่าแข็งแรงนะครับไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคันนะครับก็สามารถ โยนกุ้งขึ้นมาอย่างผมได้เลยนะครับผม ก็ลองฝึกทำดูได้นะครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ มาดูกันจังหวะนี้ครับผมจมครับมิดไปแล้วครับแล้วก็ถอนขึ้นมาครับถอนขึ้นมาครับนี่ครับทุ่นเอียงนิดนึงครับแสดงว่ากำลังกินนะครับกำลังจะกินเหยื่ออยู่ครับ อันนี้หลุดเฟรมนิดนึงครับ รอดูนะครับเมื่อกี้ผมชั่งไปนะครับแล้วผมปล่อยครับแล้วมันก็รีบดึงเดินหนีเลยเห็นไหมครับปุ๊บ ผมก็ชั่งตึงปุ๊บก็ยกขึ้นมานะครับนี่ครับ ปุ๊บแต่ ผิดพลาดนะครับผมนี่ครับมาดูที่กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ จังหวะที่ผมชั่งเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับปลายคันน่ะ ของผมจะชี้ลงไปหาทุ่นเสมอนะครับเห็นไหมครับเพื่อที่เวลาเราชั่งกุ้งครับนี่ครับมันจะได้วัดได้เลยครับ นี่ครับ มาครับปุ๊บแต่หลุดนะครับผม คือจังหวะเมื่อกี้ผมอาจจะโยนกุ้งขึ้นครับผมคิดว่ามันเกี่ยวเข้าเต็มปากแล้วครับที่ไหนได้ครับผมเข้าเต็มก้ามครับผม ก็ ความรู้สึกผมนะครับผมคิดว่ามันเข้าเต็มปากครับเพราะว่าปล่อยให้มันกินค่อนข้างที่จะนานนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าพลาดไปนะครับ มาดูช็อตนี้นะครับผมอยากให้นาๆนะครับดูช็อตนี้กันดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองสังเกตทุ่นนะครับเห็นไหมครับ ถ้าผมบอกเห็นไหมครับเริ่มมีอาการนะครับคือถ้าผมบอกว่ากุ้งมันกินแล้วอ่ะเชื่อไหมครับผมนี่ครับคือทุ่นไม่จมเลยครับเห็นมีอาการแค่ครั้งแรกเมื่อกี้ทีเดียวเองครับที่ทุ่นมันกระตุกลงไปใช่ไหมครับนี่ครับเดี๋ยวดูช็อตนี้ดีๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมทุ่นถึงไม่จมนะครับเพราะอะไรนะครับ นี่ครับ ทุ่นมันเริ่มลอยครับลอยไปทางซ้ายครับ นี่ครับลองสังเกตตูดทุ่นดีๆครับดู stopper ตัวล่างครับเห็นไหมครับเริ่มมีอาการเห็นไหมครับ นี่ครับคือออกที่นี่นะครับมันค่อนข้างที่จะเบานะครับแล้วก็น้ำมันก็นิ่งนะครับทำให้เราดูทุ่นได้ง่ายครับผมนี่ครับเห็นไหมพอผมเริ่มจะชั่งนะครับมันรีบดึงสู้ผมเลยนะครับแล้วก็เดินหนีเลยเห็นไหมครับนี่ครับช็อตนี้ทุ่นจมค้างชั่งตึงครับยกเฉยๆก็ติดครับผม นี่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้ก็คือว่าตรงบริเวณนี้ น้ำมันตื้นครับผมนี่ครับตัวเบลเลอร์เลยนะครับ คือน้ำมันตื้นครับแล้วผมตั้งทุ่นนะครับตรง ข้างหน้าผมครับมันน้ำมันลึกกว่านะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเงียบนะครับแล้วคนมันก็ไม่มีผมก็เลยเดินมาลองหย่อนตรงออกตัวนี้ดูนะครับก็ได้ตัวมานะครับ ซึ่งวิธีการนะครับสังเกตก็คือว่าน้ำมันเบาครับน้ำมันเบาแต่ทุ่นมันไหลครับมันผิดปกติครับผม เพราะฉะนั้นนะครับก็สันนิษฐานว่าอาจจะมีกุ้งเดินชนนะครับหรือว่าตัวเบ็ดนะครับไป โดนตัวกุ้งแล้วกุ้งมันเดินพาลากมานะครับบางทีมันก็ยังไม่กินนะครับมันยังไม่เห็นเหยื่อนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งครับที่จะต้องสังเกตทุ่นดีๆนะครับว่า ทุ่นมันไหลเพราะอะไรบางทีทุ่นมันวิ่งเข้าออกครับมันผิดปกติครับทุ่นมันไม่มีวันที่จะวิ่งเข้าออกได้นะครับผม ก็ลองสังเกตดูนะครับแล้วมาดูกันช็อตนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือผมมาพยายามลากหนีเห็นไหมครับนี่ครับลากเช็คนะครับ เป็นการลากเช็คนะครับไม่ได้ลากใส่กุ้งนะครับแต่ว่าเราลากเช็คนะครับนี่ครับ เจอแล้วครับ คือพอมันเริ่มมีอาการใช่ไหมครับผมจะลากในทิศทางตรงกันข้ามนะครับอย่างเช่น ทุ่นวิ่งไปทางขวาผมก็จะลากไปทางซ้าย ลากแค่นิดเดียวครับเบาๆช้าๆนะครับเป็นการเหมือนกับเราแย่งเหยื่อออกจากปากกุ้งนะครับหรือว่าเช็คดูว่ามีกุ้งอยู่ไหมแล้วมันเห็นเหยื่อไหมมันจะได้หยิบเหยื่อเข้าปากนะครับ <laughs> อันนี้กุ้งที่บ่อนี้ครับแรงดีมากครับ มันสู้จะไปพันทุ่นน้องเขานะครับ <laughs> น้องฝั่งตรงข้ามนะครับก็นี่ครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาครับผม คือกุ้งบ่อนี้นะครับกินค่อนข้างที่จะดีครับแต่ว่าน้ำมันนิ่งครับ พอน้ำนิ่งครับกุ้งมันจะเคี่ยวครับมันจะกินยากมันจะลีลาครับผมจะใช้คำว่าลีลา มันจะไม่เหมือนน้ำไหลครับน้ำออกแรงๆครับถ้าออกแรงๆอ่ะมันจะกินไว กินไวกว่านะครับลองสังเกตดูได้นะครับหย่อนในออกกับหย่อนนอกออกนะครับถ้า บางทีครับหย่อนนอกออกอ่ะมันจะลีลามากครับกว่ามันจะกินนะครับแต่ถ้าในออกมันเจอเหยื่อปุ๊บส่วนใหญ่จะรีบคว้าเข้าปากทันทีนะครับผม นี่ครับแล้วเดี๋ยวมาดูช็อตนี้ดีๆนะครับ นี่ครับคือผมมาย้ายกล้องมาให้ดูนะครับผมเพิ่งหย่อนไปนะครับแล้วก็คว้ากล้องมาครับนี่ครับ เจอเลยครับ คือกุ้งครับด้วยความที่มันมีไซส์พอสมควรนะครับไซส์70 ขึ้นนะครับบ่อนี้ครับถึงขีดหนึ่งก็มีนะครับตัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับ มันจะต้องการออกซิเจนเยอะครับไอ้พวกกุ้งพวกนี้ครับถ้าตัวมันใหญ่ครับมันก็จะยิ่งชอบออกซิเจนนะครับ ก็พยายามหาตามออกซิเจนนะครับเดี๋ยวเจอแน่นอนครับผม ช็อตนี้ผมก็พยายามครับเห็นไหมครับผมลากเช็คนะครับ คือพยายามหาว่า มันอยู่แถวๆออกหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวๆออกนะครับนี่ครับอันนี้เป็นช็อตถัดมาแล้วครับเมื่อกี้แห้วไปแล้วนะครับอันนี้ผมเพิ่งโยนไปครับทุ่นมันนอนเห็นไหมครับ เพราะว่าออกนะครับมันพัดตัวเบ็ดของผมอะลอยอยู่ครับตัวเบ็ดยังไม่ถึงพื้น แต่พอเห็นไหมครับว่าทุ่นมันจมลงไปแล้ว ตัวเบ็ดถึงพื้นแล้วทุ่นมันก็จะอยู่ในแนวนอนนิดหน่อยครับผม อันนี้คือผมกอให้ดูนะครับว่าผมปล่อยให้ทุ่นเนี่ย มันลอยหากุ้งรอบๆออกครับส่วนใหญ่กุ้งตัวใหญ่ครับมันจะชอบอยู่แถวๆออกเนี่ยแหละครับนี่ครับ เดี๋ยวดูอาการดีๆครับนี่ครับเจอแล้วครับเดี๋ยวดู stopper ตัวล่างดีๆนะครับดูตูดทุ่นนะครับเดี๋ยวตูดทุ่นมันจะหันนะครับ นี่ครับลองสังเกตดูดีๆครับ คือถ้านี่ครับทุ่นหันแล้วครับ นี่ครับมันผิดปกติครับ ถ้าทุ่นส่วนใหญ่ครับถ้ามันลอยออกมันก็จะอยู่แนวเดียวกันครับแนวเดิมครับแต่นี้คือมันผิดปกติแล้วครับเราก็ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกุ้งครับผมนี่ครับชั่งดูครับปุ๊บรีบปล่อยครับถ้าเบารีบปล่อยเห็นไหมครับปุ๊บมันกินต่อเห็นไหมครับ นี่ครับ มันเอาต่อนะครับก็รอแป๊บนึงครับใจเย็นๆครับ เราใจเย็นปุ๊บรอจังหวะนิดนึงครับปุ๊บชั่งปุ๊บรู้สึกตึงปุ๊บ ยกเลยครับ แสดงว่ามันหยิบเข้าปากครับคือบางจังหวะที่เราชั่งแล้วมันเบาครับมันยังไม่เอาเหยื่อเข้าปากนั่นเองครับ แต่พอเราปล่อยปุ๊บมันก็รีบคว้าครับทิ้งช่วงให้มันสักนิดนึงครับ เราจินตนาการว่าแบบกว่ามันจะหยิบเหยื่อแล้วก็ใส่ปากแล้วกว่าจะเคี้ยวกว่าจะอมเบ็ดนะครับเราก็ทิ้งช่วงนิดนึงครับแล้วก็ค่อยๆชั่งอีกทีหนึ่งครับนี่ครับก็ขึ้นมาอีกตัวแล้วครับผมไซส์สวยๆนะครับ กุ้งบ่อนี้นะครับผมบอกเลยว่าไซส์สวยมากครับไซส์กำลังอร่อยนั่นเองครับก็ช่วง70ถึงขีดกว่าๆนะครับบางวันเขาบอกว่ามีไซส์ใหญ่ถึง2ขีดก็มีนะครับผม นี่ครับผมถือว่าเป็นบ่อที่เยี่ยมเลยครับราคา80 บาทเท่านั้นเองครับชั่วโมงละนะครับแล้วแถมมีโปรด้วย โอ้หาที่ไหนได้ครับผม <laughs> ผมอยากให้ไปเปิดที่นครสวรรค์มากครับผมจะไปตกทุกวันเลยครับ <laughs> อันนี้มีเกมให้เล่นด้วยนะครับผมก็เลยเอามาชั่งนะครับคือลงท้ายด้วย5นั่นเองครับผมจะได้ไหมครับปุ๊บดินครับ <laughs> ออก73ครับผมก็แห้วรางวัลไปนะครับ คือบ่อนี้ก็มีกิจกรรมนะครับถึงแม้ว่าคนจะน้อยหรือคนจะมากครับก็มีกิจกรรมให้ นักตกกุ้งนะครับร่วมสนุกกันนะครับขำๆนะครับนี่ครับถือว่าโอเคเลยครับผมโอ้โหชอบเลยครับ <laughs> อย่างนี้ครับ มาดูช็อตนี้กันนะครับผมมาไล่หาตามขอบนะครับเพราะว่าบางทีครับ จุดที่ไม่มีคนนั่งนะครับเราเดินได้ครับเดินได้ครับถ้าเขาไม่ว่านะครับ <laughs> เราก็ลองเดินมาครับแต่ต้องไม่ไปบังลายคนอื่นนะครับหรือว่าหย่อนไปทางหน้าบ้านคนอื่นเขานะครับมันไม่สุภาพเลยครับก็ยังไงก็ถือว่าเป็นการรักษามารยาทกันนิดนึงนะครับเวลาเราตกกุ้งนะครับไหนๆเราก็มาตกด้วยกันแล้วนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับเราก็ต้องเกรงใจกันบ้างนะครับผมมาดูช็อตนี้กันนะครับผมนานาลองสังเกตกันดีๆนะครับคือผมจะลังสายให้ทุ่นมันตึงเสมอนะครับเพราะว่าพื้นนะครับที่นี่นะครับมันมีจุดที่ตื้นนะครับผมเลยต้องดึงสายเอาไว้ให้มันตึงตลอดนะครับไม่งั้นทุ่นจะไม่เกิด action นะครับเดี๋ยวเราลองดูอาการดีๆนะครับ นี่ครับเริ่มมีอาการครับเริ่มมีอาการแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจอเหยื่อครับทุ่นยกแล้วก็จมครับ ค่อยๆครับค่อยๆกำลังจะจมครับปึ๊บจมแล้วครับผมช่างครับดึงครับตึงปึ๊บยกเลยครับผม ก็ถือว่าเป็นจังหวะหนึ่งครับผมเรียกจังหวะ fast track แล้วกันนะครับรีบครับจังหวะรีบครับคือกุ้งมันจะมีจังหวะกินจังหวะคายนะครับคือถ้าเราวัดตอนจังหวะกินมันก็จะได้ตัวครับแต่ถ้าวัดตอนจังหวะคายบางทีมันก็หลุดนะครับผมก็ต้องลองสังเกตแล้วก็จับจังหวะกันดีๆครับของแต่ละคนนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างผมก็ดูเป็นแนวทางเอาไว้นะครับได้เหมือนกันครับมาครับตัวนี้ครับดูซิว่าจะได้รางวัลไหมครับลงท้ายด้วย5นะครับออกที่75ครับผมเรียบร้อยครับผมได้รางวัลไปนั่นเองครับผมรางวัลในชั่วโมงนี้นะครับก็เป็นเบียร์1ขวดนั่นเองครับแต่ว่าผมไม่รับประทานเบียร์นะครับไม่ <laughs> ก็เลยให้น้องเสื้อดำนะครับ FC นะครับผมโอ้โหไม่คิดว่าจะเจอ FC นะครับก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงละกันนะครับผมก็ถือว่า ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือผลงานนะครับผม2ชั่วโมงนะครับ5ตัวครับผมวันนี้กุ้งค่อนข้างมีไซส์นะครับมันก็จับค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับแล้วผมก็พลาดไปเยอะพอสมควรนะครับผมก็โอเคครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันมาจนถึงวินาทีนี้นะครับผมกับการที่ผมมาลงพื้นที่นะครับเอาไว้ว่าวันไหนนะครับผมมีโอกาสได้ไปบ่อไหนก็จะไปเยี่ยมชมกันอีกนะครับผมสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับตกกุ้งนะครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าทางแฟนเพจบ่อ ม.มดได้เลยนะครับถ้าชอบในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel หมีตกกุ้งด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผม